มนุษย์ยุคปัจจุบันจะสูญพันธุ์ไป มนุษย์สายพันธุ์สปีชีส์ใหม่จะขึ้นมาแทน ในประวัติศาสตร์ของโลก 4.5 พันล้านปี นับตั้งแต่กำเนิดโลก และ 3.2 พันล้านปีที่เริ่มมีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้น สำหรับมนุษย์ ระยะเวลานี้อาจจะดูยาวนานเมื่อเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เริ่มปรากฏตัวเมื่อประมาณ 2-3 ล้านปีเท่านั้นเอง และเริ่มสร้างอารยธรรมเมื่อไม่ถึงแสนปีก่อน แต่การกำเนิดของโลกยังถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีอายุน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับดาวดวงอื่นที่มีอายุมากกว่านับหมื่นนับแสนล้านปี มีสิ่งชีวิตมากมายหลายสายพันธุ์ที่หมุนเวียนขึ้นมาครองโลก สัตว์ที่มีความซับซ้อนยุคแรกที่ครองโลกก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลาน ต่อมาก็ยุคไดโนเสาร์ ก่อนที่จะตกทอดมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือมนุษย์ แต่ก่อนหน้ามนุษย์ยุคปัจจุบันก็มีมนุษย์หลายสายพันธุ์ที่เคยครองโลกมาก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบัน แต่พวกเขาเหล่านั้นได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ดังนั้นจึงมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันว่า วัฏจักรการสูญพันธุ์นี้จะเกิดขึ้นกับมนุษย์อีกครั้ง มนุษย์ยุคปัจจุบันจะสูญพันธุ์ไป มนุษย์ที่มีสปีชีส์สายพันธุ์ใหม่จะขึ้นมาแทน มนุษย์ต่างดาวอาจเป็นลูกหลานของมนุษย์ปัจจุบันที่ย้อนเวลามาศึกษาบรรพบุรุษของตัวเอง มีทฤษฎีความเชื่อมากมายเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว มีนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ คือมีสองแขนสองขา มีศีรษะโต ตาโต อาจเป็นมนุษย์ในอนาคต ที่เดินทางมาศึกษามนุษย์โลกปัจจุบันที่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา จานบิน UFO อาจเป็น Time Machine ที่ใช้เดินทางข้ามกาลเวลา เหตุที่พวกเขาเชื่ออย่างนั้นก็เพราะว่าเรามักจะพบจานบิน UFO ปรากฏตัวในเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายครั้งบนโลก บางคนเชื่อว่าพวกเขาคือลูกหลานของเรา ที่เหลือรอดจากการสูญพันธุ์ของมนุษย์ยุคปัจจุบัน ส่วนสาเหตุของการสูญพันธุ์นั้น บางคนเชื่อว่าอาจเกิดจากการขัดแย้งสู้รบกันเองของมนุษย์ จนถึงขั้นใช้อาวุธร้ายแรงเข้าทำลายกัน แต่บางคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก จนเกิดหายนะภัยพิบัติครั้งใหญ่ จนทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไป มีผู้เหลือรอดที่สามารถปรับตัวได้ พัฒนาเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ที่มีรูปลักษณ์ต่างจากเรา จนเราคิดว่าพวกเขาคือมนุษย์ต่างดาว มีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการข้ามกาลเวลา และมนุษย์ต่างดาวที่อาจเกี่ยวข้องกัน เรื่องนี้อาจจะดูไกลเกินตัว ยากที่จะอธิบาย อาจจะดูคล้ายกับหนังวิทยาศาสตร์ แต่มันมีความเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ ทั้งเรื่องการข้ามกาลเวลาและเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งแม้ปัจจุบันนี้เราแทบจะไม่มีหลักฐานใดๆที่จะมาใช้อ้างอิง แต่มันมีความเป็นไปได้ว่ามนุษย์ต่างดาว ก็คือมนุษย์โลกในอีกหลายร้อยหลายพันปีข้างหน้า ย้อนเวลากลับมา เหมือนที่มนุษย์เราในปัจจุบันเราก็อยากรู้เหตุการณ์ในอดีต ย้อนกลับไปตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา หรือย้อนกลับไปนานกว่านั้นในยุคเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิต ที่ก่อกำเนิดขึ้นบนโลก แน่นอนว่าวิทยาศาสตร์และวิทยาการในปัจจุบัน การข้ามกาลเวลานั้นเป็นไปได้ยาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เรายังมีทฤษฎีที่ยังคงประติดประต่อโดยนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามหาคำตอบ และพยายามค้นหาวิธีที่จะพิสูจน์ตามทฤษฎี แต่เมื่อเวลาผ่านไปในอนาคตที่แสนไกล ในยุคที่มนุษย์มีความรู้มาก เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่านี้ การข้ามกาลเวลาก็อาจจะเป็นเพียงเรื่องปกติ ด้วยเวลาที่ผ่านไปอย่างยาวนาน อาจทำให้รูปร่างหน้าตาของมนุษย์ค่อยๆเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของมนุษย์ กฎแห่งการใช้และไม่ใช้ ก็จะทำให้สิ่งที่ใช้งานมากก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานก็จะมีขนาดเล็กลงหรือหายไป ดวงตา สมอง ศีรษะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาก เนื่องจากมนุษย์มีการใช้ดวงตาและสมองที่มากขึ้น เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ถูกพัฒนาให้อ่านคลื่นไฟฟ้า และสั่งงานด้วยสมองที่เริ่มพัฒนาในปัจจุบันจะค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต แขนและขาเริ่มจะลีบและเล็กลง ในยุคที่เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงแค่นึกคิด ในอนาคตเราอาจมีหุ่นยนต์มากมายที่จะคอยอำนวยความสะดวก ทำให้เราไม่ได้ใช้แขนขาหรือจำเป็นต้องมีแขนขาที่แข็งแรงเหมือนในปัจจุบัน เส้นขนและเส้นผมที่คอยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาจค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะมนุษย์มีเครื่องมือมากมายที่จะสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัย จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเส้นขนหรือเส้นผมเพื่อปกป้องร่างกาย รูปร่างของเราก็คงไม่ต่างกับมนุษย์ต่างดาวที่มีรายงานการพบเห็นในปัจจุบัน มนุษย์ต่างดาวที่เราเรียกขานกันในปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นลูกหลานของเราที่เดินทางมาจากอนาคตอันไกลโพ้น ยานอวกาศหรือยาน UFO ก็อาจจะเป็นเพียงเครื่อง Time Machine ที่ใช้เดินทางข้ามกาลเวลา การเดินทางข้ามกาลเวลาเป็นการเดินทางระหว่างมิติที่มีอยู่ เพียงแต่เราไม่สามารถรับรู้ได้ การบิดเบือนมิติและการท่องไปในกาลเวลาอาจจะเป็นคอนเซปต์ของการข้ามกาลเวลา ที่นักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ในอนาคต มนุษย์ต่างดาวนั้นอาจเป็นมนุษย์โลกของเราในอนาคตอีกหลายร้อยหลายพันปีข้างหน้าก็เป็นได้ ยังคงมีทฤษฎีอีกมากมายหลายทฤษฎีที่แตกต่างกันออกไป บางทฤษฎีเชื่อว่า มนุษย์เราในปัจจุบันอาจสูญพันธุ์ไปในอนาคต และมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ อีกสปีชีส์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาแทน มนุษย์สายพันธุ์ใหม่นี้ยังไม่แน่ชัดว่า เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามวิวัฒนาการเอง หรือเกิดจากการแทรกแซงของบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ ที่เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้มนุษย์อยู่รอดในสภาวะแวดล้อมในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ แต่เชื่อว่ามนุษย์จะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม และอาจจะเปลี่ยนไปจากรูปลักษณ์เดิมที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาสาเหตุของการมีอยู่ของมนุษย์ และการกำเนิดขึ้นบนโลกของมนุษย์ มีแนวความคิดต่างๆออกมามากมาย เช่น มนุษย์เกิดขึ้นโดยเซลล์ชนิดหนึ่ง เมื่อได้รับพลังงานจากน้ำ แสงแดด และทรัพยากรธรรมชาติ รวมกันกลายเป็นเซลล์สิ่งมีชีวิต และพัฒนากลายมาเป็นปลา และเวลาต่อมาก็กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และจนพัฒนากลายมาเป็นมนุษย์ อีกแนวความคิดหนึ่งก็คือ มนุษย์เกิดจากลิง แต่ไม่สามารถค้นหาได้ว่าลิงนั้นเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร สาเหตุที่มีทฤษฎีเชื่อว่า มนุษย์เกิดมาจากลิงนั้น เพราะลิงมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมนุษย์หลายส่วน ทั้งกระดูก สมอง และอวัยวะต่างๆ ทำให้ทฤษฎีที่ว่า มนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิงถูกเผยแพร่ และยอมรับกันเป็นที่แพร่หลาย ถึงแม้ว่าข้อมูลทั้งหมดยังมีหลายส่วนที่ขัดแย้งกัน ไม่สามารถสรุปออกมาอย่างแน่ชัด ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบในการเกิดของมนุษย์บนโลก สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์มีความเชื่อเดียวกันก็คือ วิวัฒนาการ ไม่ว่ามนุษย์จะเกิดจากอะไร แน่นอนว่าสิ่งตั้งต้นจะต้องมีวิวัฒนาการและพัฒนาเกิดขึ้น นั่นหมายความว่ามนุษย์เราก่อนหน้านี้ไม่ได้มีลักษณะแบบอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง เช่น รูปร่าง สมอง ลักษณะทางกายภาพ เป็นต้น จึงเป็นคำถามว่า แล้วมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้จะมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ คำตอบก็คือ แน่นอนมนุษย์จะมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฐานการค้นพบร่างของมนุษย์ในยุคก่อนๆพบว่า มนุษย์มีผมสีดำ สีน้ำตาล มีดวงตาสีดำ สีน้ำตาล ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในปัจจุบันที่มนุษย์มากมาย มีดวงตาและสีผมแต่กำเนิดแตกต่างกัน นั่นก็หมายความว่ามนุษย์ได้มีวิวัฒนาการทางกายภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน มันเป็นผลจากพันธุกรรมที่ต่อยอดจากการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และการถ่ายทอดพันธุกรรมนี้เปรียบเสมือนวิธีการหนึ่งที่ทำให้เกิดการวิวัฒนาการ เมื่อเป็นเช่นนี้การถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เห็นได้ชัด รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆ เช่น สิ่งแวดล้อมและอาหาร อนาคตคาดว่าสภาพแวดล้อมและอาหารจะเปลี่ยนแปลงไป เพื่อทำการอยู่รอดต่อไปบนโลกใบนี้ จึงสรุปได้ว่ามนุษย์จะมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้น รวมถึงโครงสร้างระบบต่างๆภายในร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลง และอาจข้ามสปีชีส์กลายเป็นมนุษย์สปีชีส์พันธุ์ใหม่ และมนุษย์สปีชีส์ปัจจุบันก็จะเริ่มสูญพันธุ์ไป แต่ทุกอย่างเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ